โอ้ยหลับสบายเลยนะคะ เด็กน้อยวัดดีโชคนะคะ สงสัยเหนื่อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็หลับสบายเลยนะคะ นอนหลับสบายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูสิคะหลับนะคะ หลับไม่ตื่นเลยนะคะ เล่นนะคะ เล่นจนเหนื่อยนะคะ เล่นเหนื่อยเสร็จแล้วก็นอนแล้วนะคะ นอนหลับแล้วไม่ยอมนะคะ ลุกขึ้นนะคะ มารับแขกเลยนะคะ เด็กวัดดีโชคนะคะ หนุ่มน้อยน่ารักมากค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังหลับนะคะ หลับอยู่นะคะ หลับสบายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็หลับสบายนะคะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ ดูสิคะ น่ารักมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ต่อๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆนะคะ หลับนะคะ ไม่กระดุกกระดิกนะคะ นี่ก็แม่นะคะ แม่เขานะคะ แม่เอนนี่นะคะ ก็เป็นแม่ของนะคะพลายแก้วนะคะพลายแก้วนะคะ นะคะของพลายแก้วนะคะ ตอนนี้เขาก็นะคะ หลับแล้วนะคะ หลับสบายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นอนหลับสบายเลยนะคะ
นอนหลับสบายเลย
หลับสบายเลยตอนนี้ เหนื่อยเหนื่อยเล่นเหนื่อยนะคะ ก็หลับสบายเลย หลับปุ๋ยเลยนะคะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หลับแล้วนะคะ แก้วแก้วนอนนะมันไม่ยอมตื่นเลยแก้ว หลับสบายเลยนะคะ นี่ก็คุณแม่นะคะ แม่ของนะคะพลายแก้วนะคะ ก็ชื่อแม่เอนนี่นะคะ แม่เอนนี่นะคะ ก็เป็นแม่นะคะ ไม่มีแล้ว นี่ จะขอ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ รอสักพักนะคะ ดูสิ วางนะคะ นะคะ นี่ นะคะกำลังหลับสบายเลยนะคะ หลับนะคะ สงสัยเหนื่อยนะคะ เหนื่อยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ น้องนะคะ ก็นะคะเพิ่งได้นะคะ10 เดือนนะคะ หลับสบายเลยนะคะ ก็ต้องที่นี่นะคะ ก็มีนะคะป้อนนะคะ อาหารนะคะ ให้น้องนะคะแก้วนะคะ แก้วนะคะพลายแก้วนะคะเขาก็ยังทานไม่ได้นะคะ เขายังทานนมแม่อยู่นะคะ ก็ยังไม่ให้เขาทานนะคะตอนนี้นะคะเขายังไม่ให้ทานผลไม้นะคะ แม่ก็กินใหญ่เลยนะคะ ให้แม่กินแทนนะคะ แม่บำรุงนมนะคะ บำรุงนะคะนมนะคะ จะได้มีนมเยอะๆนะคะ ก็นะคะจะได้ให้น้องนะคะทานนะคะ หลับแล้วนะคะ
ไปให้อาหารช้างกับพ่อป้าไป ไปหน่อยไป
หลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยเลยตัวเล็กหลับปุ๋ยเลยนะคะ ตื่นเมื่อไหร่จะตื่นเนาะเนี่ยนะคะ เมื่อไหร่จะตื่นมาเนาะเนี่ย สบายเลยนะคะ ดูสิคะ ท่านอนนะคะน้องแก้วนะคะ นอนแบบปูนสมุนเลยนะคะ นอนหลับสบายเลยนะคะ โอ้ยนะคะ หลับไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ทั้งๆที่นะคะมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวเยอะนะคะ ก็ยังหลับเฉยเลยนะคะพลายแก้วนะคะ ก็ยังหลับเฉยนะคะ ไม่สนใจอะไรนะคะ ง่วงนะคะ นอนนะคะ ง่วงนอนนะคะ เล่นนะคะ เล่นมากนะคะก็ง่วงนอนนะคะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ต่อๆนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ นี่นะคะ ดูที่ท่านอนนะคะ หลับยังนะคะหลับดังมีความสุขเลยนะคะ
คือมันจะโค้งมาเลย
ไม่สนใจอะไรเลยนี่นะนอนอย่างเดียว
มันวิ่งทั้งคืนกลางวันมันนอนพูดเลย
ไม่สนใจอะไรนอนอย่างเดียวเลยนะคะ นอนอย่างเดียวค่ะ โอ้ยดูสิเขาทำตาลืมตาดูแล้วนะคะ ลืมตามาแล้วนะคะจะลุกแล้วโอ้ลืมตาขึ้นมาแล้ว ลืมตาแป๋วเลยนะคะทำตาขาวๆหลับต่อนะคะ หลับต่อนะคะ สะดุ้งมานิดนึงนะคะ ก็หลับต่ออีกแล้วนะคะ ลืมตามาอีกหนึ่งก็หลับต่ออีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะต่อนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอนะคะอนุญาตนะคะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ